สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนพับเหรียญโปรยทานนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะ เราก็มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เราก็จะใช้ ribbon เบอร์ 2 นะคะ ด้วยกันทั้งหมด 4 เส้น ความยาวเส้นละ 80 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะประกบทุกเส้นเข้าด้วยกันแบบนี้นะ แล้วก็พับครึ่งแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำฐานกันก่อนเลยนะ ก็จับ ribbon เส้นที่ 1 มา ตามมาด้วยเส้นที่ 2 เอาคล้องไปที่เส้นที่ 1 ลักษณะนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นสุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับ แล้วก็เอาสอดเข้าไปในรูของเส้นที่ 1 จากทางด้านซ้ายมือนะคะ แบบนี้ ทีนี้กางรูของเส้นที่ 4 ออกแล้วก็ไปจับเอาเส้นที่ 3 ลอดผ่านรูของเส้นที่ 4 ออกมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับนะ เราก็จะได้ฐานลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้ต่อมานะคะ มันจะมีเส้นที่อยู่ด้านหน้ากับด้านหลังนะ ทีนี้เราจะมาทำเส้นด้านหน้ากันก่อนนะ เริ่มจากเส้นด้านหน้าของทางด้านขวามือ เราจะพาดไปมุมซ้ายบนนะคะ ลักษณะนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้เส้นต่อมาเส้นด้านหน้าของ ด้านนี้นะคะ ก็จะพาดลงไปมุมด้านซ้ายล่างนะคะ ก็คือตรงนี้นะ ต่อมาเส้นด้านหน้าของทางด้านซ้ายมือ ก็จะพาดมาขวาล่าง ก็คือตรงนี้นะ ตรงโคน ribbon นะคะ ก็จะบีบให้เป็นรอยพับ จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เส้นด้านหน้าของเส้นที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาปลาย ribbon นะคะ สอดเข้ารูนี้นะ ปลาย ribbon มันก็จะโผล่ออกมาตรงมุมขวาบนนะคะ เราก็จะดึงออกมา ก็จะได้ลักษณะนี้ จะเรียกว่าฐาน 8 นะคะ ทีนี้เราก็มาต่อขั้นตอนถัดไปนะคะ ทำเหมือนส้มนะ จับเส้นที่ 1 ไว้ ทีนี้ต่อด้วยเส้นที่ 2 วนไปทางขวามือนะคะ เส้นที่ 2 ทับ 1 เส้นที่ 3 ทับ 2 เส้นที่ 4 ทับ 3 ลักษณะนี้นะคะ ด้านบนมือจับจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 เส้น ด้านล่างก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 เส้นนะ ทีนี้ด้านบนมือจับนะคะ ให้เราเอาเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่ 3 เส้นนี้ทับมันอยู่นะคะ เราก็จะเอาวางพาดลงมาลักษณะนี้เลย ทีนี้เอาล่างฐานนะคะ เส้นนี้นะขึ้นมาพาดทับด้านบน เราจะทำเหมือนเมื่อกี้วนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเส้นล่างฐานจะหมดนะ ปล่อยเส้นล่างสุด วางพาดลงมา เอาล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน ต่อนะคะ เอาเส้นล่างมือจับที่3เส้นนี้ทับมันอยู่วางพาดลงมา แล้วก็เอาเส้นล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน ปล่อยเส้นล่างมือจับนะคะ วางพาดลงมา แล้วก็เอาเส้นล่างฐานเส้นสุดท้ายนะคะ พาดขึ้นมาทับด้านบน ทีนี้ด้านบนมือจับจะมี4เส้น ตรงฐานก็ไม่มีแล้วนะคะ ทีนี้เราจะปล่อยเส้นล่างสุดมือจับนะคะ ที่3เส้นนี้ทับมันอยู่ เราก็จะเอาวางพาดลงมา ตรงช่องนี้เลยนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นช่องที่ถัดจากเส้นนี้นะ เห็นไหม เมื่อกี้เราเอาเส้นด้านบนวางพาดลงมา ตรงนี้ ทีนี้เส้นถัดมาเราก็จะเอาวางพาดลงมาตรงนี้เลย เห็นไหมคะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเส้นด้านบนเส้นถัดมานะคะ เราจะเอาสอดเข้าไปในรูนี้นะ แล้วก็ให้ปลาย ribbon นะคะ ออกตรงปลายนิ้วชี้นะคะ ก็นะ เส้นถัดมาเส้นนี้ เราก็จะเอาสอดเข้าไปในรูที่ชี้ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็คือเอาทับเส้นนี้ไปเลยนะ เส้นที่เราเอาวางพาดลงมาเมื่อกี้นี้ แล้วก็เอาทับแล้วก็ไปสอด ในรูที่ชี้ให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ดึงปลาย ribbon ออกมา ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ต่อมาค่ะ เส้นล่างนะคะ ที่เส้นนี้ทับมันอยู่ สอดเข้าไปในรูเดียวกันกับเส้นเมื่อกี้นี้ แล้วก็ให้มันออกรูถัดไปนะคะ เมื่อกี้ ribbon เราดึงออกมารูนี้ ต่อมาเราก็จะดึงมันออกรูนี้นะคะ เส้นสุดท้ายแล้วนะ สอดเข้าไปรูเดียวกันกับเส้นก่อนหน้าเมื่อกี้นี้ แล้วก็สอดผ่านรูที่เราดึง ribbon ออกเมื่อกี้เพื่อที่จะให้มันออกรูถัดไปนะคะ เมื่อกี้เราดึงออกรูนี้ ถัดมาก็จะดึงออกรูนี้ เราก็ดึงออกมา ทีนี้ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็มาไล่ดึงทีละเส้นให้กระชับค่ะเวลาเราดึงเรียงเส้นนะคะ มันก็จะเรียงเส้นตามเรานะ ถ้าเราดึงแล้วมันข้ามเส้นนะคะ แสดงว่ามันไม่ถูกนะ สังเกตนะคะ ดึงเส้นนี้ ตรงนี้จะกระชับนะ ทีนี้เส้นถัดมาเส้นนี้ เส้นนี้ก็จะกระชับ ก็จะดึง มันก็จะเรียงเส้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ เหรียญนะคะลงไปนะ แล้วก็ดึงให้กระชับอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็จะได้ลักษณะนี้ ต่อมาให้พลิกกลับด้านมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เราก็ทำเหมือนส้มเลยนะ ก็จับเส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมา1เส้น วางพาดลงไปหน้าเส้นที่3นับจากซ้ายมือนะคะ 1 2 3 เราก็เอาวางพาดลงไป เส้นถัดมาวนมาทางซ้ายมือนะคะ ด้านนี้นะ ก็เอาวางพาดลงไปหน้าเส้นที่3นับจากเส้นที่เรา จับเนี่ยนะคะ ก็1 2 3 วางพาดลงไป มันก็คือช่องถัดกันมาเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ต่อเลยนะคะ เส้นถัดมาก็วางพาดลงไปหน้าเส้นที่3 เส้นถัดมาก็หน้าเส้นที่3 เส้นต่อมาก็หน้าเส้นที่3 ทีนี้พอมันเหลือ3เส้นสุดท้ายแล้วนะ เราก็จับเส้นนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เอาปลาย ribbon นะ สอดเข้าไปในรูนี้นะคะ เราก็ สอดนะคะ ให้ปลาย ribbon นะคะ ออกรูนี้นะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไป รูเดียวกันกับเส้นเมื่อกี้นะ ก็คือทับเส้นนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็เฉียงให้ออกรูถัดมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เราก็ดึงออกมา เส้นสุดท้ายเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ สอดเข้ารูเดียวกันกับเส้นก่อนหน้านี้ ก็ทับไปเลยนะคะ แล้วก็เฉียง ให้ปลาย ribbon ออกรูถัดมานะ เราก็ดึง ก็จะได้ลักษณะนี้ เหมือนส้มเลยนะ ทีนี้พอได้แบบนี้แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ ทีนี้นะคะให้เราจับเส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมา1เส้น แล้วก็ทำเหมือนกับตอนที่เราทำส้มเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ว่า เราจะ เอา ribbon ขึ้นมาทับด้านบนเยอะกว่า การทำส้มนะคะ ก็เริ่มเลยนะ จับเส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมา1เส้น วนไปทางขวาเอาเส้นที่2ทับ 1 เส้นที่3ทับ2เส้นที่4ทับ3เมื่อกี้เราทำส้มนะคะ เราใช้ตรงนี้แค่4เส้น แต่ทีนี้พอมาถึงขั้นตอนนี้เราจะใช้ด้วยกันทั้งหมด6เส้นนะคะ ต่อมาก็เส้นที่5ทับ4และเส้นที่6ทับ5นะคะ มือจับจะมีด้วยกันทั้งหมด6เส้น ข้างล่างตรงฐานจะเหลือแค่2เส้นนะคะ ทีนี้เหมือนส้มเลย ปล่อยเส้นล่างมือจับค่ะ วางพาดลงมา เอาเส้นล่างฐานนะคะ ขึ้นมาทับด้านบน ทำเหมือนเมื่อกี้นะคะ เอาเส้นล่างสุดมือจับนะคะ วางพาดลงมา เอาล่างฐานเส้นสุดท้ายขึ้นมาพาดทับด้านบน มือจับมี6เส้น ค่ะ เราก็ปล่อยเส้นล่างสุดนะคะ วางพาดลงมานะ ช่องนี้เลยนะ ก็คือถัดจากเมื่อกี้เราเอาวางพาดลงช่องนี้ ถัดมาเราก็เอาวางลงช่องนี้ เดี๋ยวเส้นต่อไปนะคะ เราจะเอาปลาย ribbon สอดเข้าตรงรูนี้นะ ต่อนะคะ ทีนี้มือจับเหลือ5เส้น เอาเส้นล่างสุด สอดเข้าไปในรู เมื่อกี้ที่ชี้ให้ดูนะคะ ก็คือตรงนี้นะ ก็เอาสอดเข้าไปเลย แล้วก็ให้ปลาย ribbon ออกรูนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เส้นถัดมา เอาเส้นล่างเหมือนเดิมเลย สอดเข้าไป รูเดียวกันกับ เส้นเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เฉียงให้ปลาย ribbon นะคะ ออกรูถัดไป เมื่อกี้ออกรูนี้ถัดมาให้ออกรูนี้นะคะ ก็ดึงออกมา เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ โดยที่ให้ปลาย ribbon ออกรูถัดไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกรูนะ ทีนี้เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้ารูเดียวกันกับเส้นก่อนหน้าของมัน แล้วก็ให้ปลาย ribbon ออกรูถัดไปนะคะ เมื่อกี้ปลาย ribbon ออกรูนี้ ถัดมาให้ออกรูนี้นะ เราก็ดึงออกมา เหลือ2เส้นแล้วนะคะ เอาเส้นล่างนะคะ ที่เส้นนี้ทับมันอยู่ ก็เอาสอดเข้าไป รูเดียวกันกับเพื่อนๆของมันก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เฉียงให้ออกรูถัดไปนะ เมื่อกี้ปลาย ribbon ออกรูนี้ ถัดมาก็ให้ออกรูนี้ ทีนี้เส้นสุดท้ายแล้ว ก็เอาสอดเข้าไปแล้วก็เฉียง ให้ออกรูถัดจาก เส้นที่เราทำก่อนหน้านี้นะคะ ก็ ครบทุกรูแล้วทีนี้มันก็จะได้ลักษณะนี้ทีนี้ เราก็ไล่ดึงทีละเส้นให้กระชับนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเป็นรูปเป็นร่างเองนะ เห็นไหมพอเราเริ่มดึงนะคะ มันก็ จะกระชับแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างนะ ก็จะได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ ถ้าเราบีบๆตรงนี้มันก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ดึงอีกรอบก็ได้ค่ะ ทีนี้พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกลีบดอกนะคะ ก็เอียงนะคะ ลักษณะนี้ แล้วก็จับเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็บิด ไปด้านบนแบบนี้ แล้วก็พับลงมาด้านล่าง มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ปลาย ribbon เราก็จะเอาสอดเข้าไปรูนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือนะ ก็คือรูถัดจากเส้นที่เราจับทำกลีบดอกนะคะ ก็เอาปลาย ribbon สอดเข้ารูนี้เลย แล้วก็ให้ปลาย ribbon นะคะ ออกตรงนี้นะ สอดเข้าตรงรูนี้ก็ออกรูนี้นะคะ ก็คือเป็นช่องของเส้นนี้เลยนะ เข้าทางนี้ออกทางนี้นะคะ ก็ดึง จะได้ลักษณะนี้ เราก็จะทำให้ครบทั้ง8เส้นก่อนนะคะ ก็เส้นถัดมาค่ะ เอาวนไปทางด้านขวามือแล้วกันนะคะ จับ ribbon เส้นนี้ขึ้นมา แล้วก็พับขึ้นด้านบน พับปลาย ribbon ลงด้านล่าง ชี้ไปทางซ้ายมือนะคะ ลักษณะนี้ ทีนี้ปลาย ribbon เราก็จะเอาสอดเข้ารูนี้นะ ก็เอาสอดเข้าไป แล้วก็บังคับให้ปลาย ribbon นะคะ ออกตรงนี้นะ เราก็ดึงค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะ ทีนี้ทำให้ครบนะคะ เส้นต่อมาเราก็ดึงนิดนึง พับขึ้นด้านบน พับเฉียงลงด้านล่างไปทางด้านซ้ายมือ ลักษณะนี้ ปลาย ribbon สอดเข้ารูนี้นะคะ บังคับ ปลาย ribbon นะคะ ให้ออกตรงนี้ เราก็ดึงค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทั้ง8เส้น ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ พอเราทำครบทั้ง 8 เส้นเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมาไล่ดึงทีละเส้นนะคะ เป็นการจัดกลีบดอกนะคะ ตรงนี้เราจะให้มัน บานมากบานน้อยก็แล้วแต่เรานะคะ ถ้าใครชอบดอกใหญ่ๆนะคะ ก็ไม่ต้องดึงให้มันกระชับมากนะคะ ก็ แล้วแต่เราเลยนะคะ ตามใจเลยนะ ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเก็บปลาย ribbon กันนะคะ ก็พลิกกลับมาด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ ก็จับเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ ขึ้นมา1เส้นนะ แบบนี้ ทีนี้เราจะพับ ribbon ไปด้านหลังของมันนะคะ มันชี้มาด้านหน้าแบบนี้ เราก็จะพับ กลับไปด้านหลังนะคะ แบบนี้นะ เราก็จะเอาปลาย ribbon นะคะ สอดเข้าไป ใต้เส้นนี้นะคะ ก็คือเส้นที่อยู่ทาง ด้านหลังมันนะคะ เราก็พับ ribbon กลับมาแบบนี้ แล้วก็สอดปลาย ribbon นะคะ เข้าไปตรงรูนี้นะ แล้วก็สอดขึ้นมาเลยนะคะ ปลาย ribbon นะคะ ก็จะออกรูนี้นะ เราก็ดึงนะคะ เส้นถัดมา เส้นบนมาทางขวามือแล้วกันเนาะ ก็ จับ ribbon ขึ้นมานะคะ พับกลับไปด้านหลังนะคะ ลักษณะนี้ ส่วนปลาย ribbon ก็จะสอดเข้าไป รูนี้นะคะ ก็เอาสอดขึ้นไปเลย ก็ดูกลีบดอกด้วยนะคะ ให้มันเท่าๆกันนะ ถ้ามันไม่เท่าเราก็ จับให้มันเท่ากันนะคะ ก็ดึงให้มันกระชับให้เท่ากันนะคะ เส้นถัดมานะคะ ถ้าใครงงนะคะ ก็คือตอนแรกมันก็จะดูยากหน่อยนะคะ เพราะว่า ribbon มันทับกันเยอะนะ ให้เรานะคะจับ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ขึ้นมา1เส้นลักษณะนี้ ทีนี้พับ ribbon เนี่ยกลับไปด้านหลังมันลักษณะนี้ ส่วนปลาย ribbon เราก็จะเอาสอดเข้าไป ใต้เส้นที่อยู่ด้านหลังมันนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นลักษณะนี้ เราก็จับปลาย ribbon สอดเข้าไปด้านล่างของเส้นนี้นะคะ ก็สอดขึ้นไปเลย ปลาย ribbon มันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะ ต่อมาเส้นนี้นะคะ ก็พับ กลับมาด้านหลัง สอดปลาย ribbon เข้ารูที่อยู่ด้านหลังมันธรรมดาเลยนะคะ เราก็ สอดเข้าไปเลย แล้วเราก็ดึงให้กระชับ ทำให้ครบทั้ง 8 เส้นเลยนะ ทีนี้พอเราสอดครบทั้ง 8 เส้นแล้วนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ทีนี้เราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เราก็จะตัดปลาย ribbon ที่ยาวเกินมาออกนะคะ อันนี้สำหรับมือใหม่นะคะ แนะนำว่าให้ใช้ 80 เซน แต่ว่าถ้าทำคล่องแล้วนะคะ ก็ให้ลดความยาวของ ribbon ลงมาประมาณสัก 70 เซนก็ได้นะคะ ต่อมาเราก็จะตัดปลาย ribbon ที่ยาวเกินมาออกนะคะ ก็ตัดเลยนะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากได้ดอกบานก็ดึงตรงนี้นะคะ ดึงกลีบดอกให้ กระชับกว่านี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ถ้าดึงให้กระชับอีกก็จะได้ดอกที่ บานน้อยลงนะคะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ ก็ไม่ยากนะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามชม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ต้องมาลุ้นกันเอาเองนะคะอ๋อแล้วก็มีถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่าใช้ ribbon ตราอะไรนะคะ ก็ใช้ ยี่ห้อนี้นะคะ กับยี่ห้อนี้ค่ะ ก็เป็น ribbon เบอร์ 2 ทั้งคู่เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ